อาจารย์ทำตั้งหลายคืนกว่าจะเสร็จ บอกว่าวันนี้ต้องทำให้เสร็จ ฉันรู้สึกว่าอาจารย์เหนื่อยมาก บอกให้เขาพักผ่อน เขาก็ไม่ยอม ที่ผ่านมาอาจารย์อยากทำอะไรก็ต้องรีบทำให้เสร็จ เพราะเขาชอบพูดว่า กลัวเวลาไม่พอ
เต๋อเป่า ลูกพูดถูกแล้ว ลูกสามคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แม่ไม่ควรเอามาตรฐานของแม่ไปบีบบังคับลูกๆ ต่อไปลูกๆจะทำอะไร ขอแค่ไม่ผิดแก่ใจ มีความสุขก็พอแล้วล่ะ แม่คิดได้แล้ว ต่อไปจะไม่วุ่นวายกับลูกๆอีก แม่กับเฉิงเฉิงจะเปิดร้าน สานความฝันของแม่ สืบทอดงานฝีมือ ชิ้นงานที่แม่ให้พวกลูกเป็นงานชิ้นใหม่เลยนะ หวังว่าจะเข้าใจความหมายของแม่ เฟยเฟย แม้ว่าเธอกับเต๋อฉินไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ฉันก็ยังเห็นเธอเป็นคนในครอบครัว หวังว่าเธอจะไม่รังเกียจยายแก่อย่างฉันนะ
ไม่หรอกค่ะ แม่เป็นญาติของหนูเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนูก็จะอยู่เคียงข้างแม่
อืม
麻煩很多，你都總會幫。如流淚了，你都會在旁。寒流之中，彼此可守望。